Play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
สวัสดีแฟนๆ Excavator Thailand ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์บริการ XCMG Thailand นะครับ สาขาจังหวัดระยองจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาดูรถขุด G Series รุ่นใหม่เลยนะครับ สาม รุ่นที่มาโชว์ในวันนี้ก่อนนะ คร่าวๆเนี่ยน่าจะมาเปิดตัวกันทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับ แต่ว่าวันนี้ ที่ศูนย์ระยองเนี่ย จะมีทั้งหมด สาม รุ่น เดี๋ยวจะมีรุ่นอะไรบ้างไปไล่ชมทีละรุ่นพร้อมกันเลยครับผม อ่ะ มาชมคันแรกเลยครับท่านผู้ชมคันแรกที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเนี่ยอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมแล้วนะ อันนี้ก็คือ XCMG XE หกสิบ จี นะครับ เอาคร่าวๆย่อๆนะแล้วเดี๋ยวเราจะ walk around กันให้ครบทั้งหมด สาม รุ่นนะวันนี้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่ฝนจะมาเนาะเพราะว่ารีบถ่ายรีบหลบฝนด้วยนะครับ คันนี้นะครับ XE หกสิบ จี เนี่ย มีเครื่องยนต์มาเนี่ยทั้งหมด สาม รหัสนะครับในมาจำหน่ายในประเทศไทย ก็คือเป็นเครื่องยนต์คูโบต้าเครื่องยนต์ยันมานะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์หวยชัยซึ่งคันที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์หวยชัยนะครับ แล้วบอกเลยว่าราคา โคตรดี โคตรดีท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาบอกราคาท้ายคลิปนะครับว่าราคาเท่าไหร่ ท้ายคลิปของเจ้าตัว XE หกสิบ จี กันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไล่ไปตั้งแต่แรกเลย นะครับ เป็นรถไซส์ขนาด หก ตันนะครับ เนาะน้ำหนัก ของรถเขาเนี่ย จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ตันอ่าโดยประมาณนะครับ ห้าจุดเจ็ด ตัน ห้องเก๋ง body อะไรทุกอย่างนะครับ ได้รับการออกแบบใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็รูปทรงใหม่โฉบเฉี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงต่างๆนะครับ เจาะระบายความร้อน รวมถึงตัวโลโก้ที่ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นด้วยนะครับ นี่ครับเป็นสติกเกอร์ใหม่ นะครับของ XCMG อ่ะเดี๋ยวมาดูหัวใจหลักของเขาเลยแล้วกัน นะครับ ในนี้นะครับ นี่ครับที่ผมบอกท่านผู้ชมไป หัวใจหลักของรุ่นนี้ เอาเข้ามา ทำตลาดเบื้องต้นนะสี่คัน ในไทยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า หมดเกลี้ยงเรียบร้อยครับขายหมดเรียบร้อยแล้วแต่ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ ก็ยังสามารถ สั่งเพิ่มได้นะครับพร้อมจำหน่ายตลอดนะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับของ เอ็กซ์ อี หกศูนย์ จี เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์หัวชายนะครับในรหัส ดับเบิลยู พี สามจุดสอง นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสาม แรงม้า นะครับแต่ว่าเป็นเครื่อง เอ็น เอ นะ สี่สิบเก้าจุดสาม แรงม้า เอ็น เอ แล้วก็ นี่ครับปั๊มไฮดรอลิกก็เป็นของ XCMG นะครับรวมถึง กรองนะครับชุดกรองต่างๆนะครับจะอยู่นี้บริเวณนี้ นะครับแล้วก็เคาน์เตอร์เวทอะไรพวกนี้นะครับได้รับการออกแบบมาใหม่หมดจดนะครับพร้อมแล้วก็ชุด นะครับหม้อน้ำระบายความร้อนนะครับสองตอน สองตอนนะครับใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกชุดไฟฟ้าของเขา อี ซี ยู อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็นี่ แผงแอร์นะครับอยู่นี่ นะครับ โอ้ยน้ำเย็นอยู่เลยแล้วก็สวิตช์นะครับมาตัดแบตเตอรี่เวลา รถจอดนานๆแล้วไม่ได้ใช้งานนะครับจริงๆก็ควรตัดทุกวันแหละนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ safety รถกันไฟฟ้าลัดวงจร เนาะอันนี้ก็คือที่อยู่ในเจ้าตัว เอ็กซ์ อี หกศูนย์ จี ของเราทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูที่อื่นต่อรถเล็กเนี่ยค่อนข้างจะไวนะครับในเรื่องของการ walk around เพราะว่า คันเล็กเนาะมันจะไม่เหมือนรถสองร้อย นะครับแล้วก็นี่ครับท่อ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะที่เป็นท่อนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกรอง นะครับ อยู่ตรงนี้ผมจะเปิดให้ดู นิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเห็นไหม ครับอ่า นี่จะเป็น กรองอากาศนะครับอยู่ภายใน แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็น ชุดอ่า main control valve นะครับอยู่ตรงนี้ รวมถึงถังน้ำมันแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น กล่องเก็บอุปกรณ์อ่ะท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับใส่อุปกรณ์ตรงนี้ได้แล้วก็ ตรงนี้จะใส่พวก อ่าถังน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับหรือว่า อ่าถังจระบีประมาณห้าลิตรเนี่ยใส่ได้ห้าลิตรสิบลิตรเนี่ยตรงใส่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยว พาท่านผู้ชมไปดูต่อสักครู่นะครับ นะครับต่อมาช่วงล่างของเขาเนี่ยนะครับช่วงล่าง นะครับจะอยู่ที่ roller นะเอา roller ก่อน roller ห้าลูก นะครับ roller ล่างห้าลูก roller บนลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ใบ track ห้าสิบเซน นะครับได้รับการออกแบบมาแบบมาตรฐานนะครับแล้วก็มีชุด เฟรม ติดเฟรมมาตั้งหากเห็นไหมท่านผู้ชมมีการ์ดเฟรมแล้วก็ ตรงนี้นะครับได้รับการออกแบบมาอย่างดีแล้วก็ใบมีด นะครับมาพร้อม ใบมีดดันดินนะครับตัวนี้ บุ้งกี่นะครับของเขาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ ลูกบาศก์เมตร มาพร้อมลาย piping นะไอตัวบุ้งกี่เขาเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับแล้วก็แถมลาย piping เข้ามาให้นะครับแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดู นะครับพร้อมกันตอนทดลองขับนะแล้วก็เดี๋ยวดูภายในด้วยว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะ นะครับมาฝั่งนี้ต่อ นะครับฝั่งนี้ จะเป็น XCMG นะครับ XE เจ็ดสิบ จี นะครับผมเป็น XE เจ็ดสิบ จี ก็เป็นอ่าพี่ใหญ่เนาะที่ที่ขยับเข้ามานะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นไซส์ขนาดแปดตัน นะครับโดยประมาณเดี๋ยวผมดูน้ำหนักให้ท่านผู้ชมนะ น้ำหนักของเขาเนี่ย จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหกแปด นะครับ เจ็ดจุดหกแปด นะครับก็ราวๆเจ็ดตันกว่าเกือบแปดตัน นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นคุ้มค่าแล้ว บอกเลยว่าเป็นเครื่องหวยฉาย ทำราคาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะ นะครับแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตรงนู้นก่อนไปดูฝั่งเครื่องยนต์ก่อนนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง ก็ตามสภาพนี้นะท่านผู้ชมพอรถลงจากท่าเรือเนี่ยยังไม่ได้ล้าง นะครับภายในอะไรเท่าไหร่นะครับมาแล้วก็มาจอดโชว์เพราะว่าก็มากันสดๆร้อนๆได้พักหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมนะเร็วนะครับ เห็นไหม เขาตะเวท เขาไอ้ตัวเนี้ยเขาตะเวทเขาเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายรุ่นพี่ตัวที่เป็นสองร้อยอ่ะ นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมจะคล้ายๆตัวที่เป็น เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า จี นะครับจะมีแถบสะท้อนแสงด้านหลังสีแดง แล้วก็สติกเกอร์แล้วก็สติกเกอร์ท้ายนะครับนี่ท่อ อยู่ด้านบนแล้วก็กรองอากาศอ่าพอเราเปิดเข้ามา ตัวนี้ปุ๊บนะครับก็จะ เป็นเครื่องยนต์นะครับหวยชัย ขนาดสี่สูบเช่นกันท่านผู้ชม เป็นบล็อกเดียวกันกับ เอ็กซ์ อี หกสิบ จี ตัวนี้นะครับเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะ แต่ว่าความพิเศษของเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นสี่สูบเทอร์โบครับ แรงม้าพื้นฐานเนี่ยของเขาจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับ สี่สิบเก้าจุดสาม แรงม้าโดยประมาณนะ แล้วก็ตัวเนี้ยก็จะเพิ่ม boost แรงม้าจากเทอร์โบเข้าไปอีก นะครับ แต่ ผมไม่รู้สเปคว่าหลังจาก boost เทอร์โบไปแล้วเนี่ยนะครับ แรงเครื่องจะเป็นอย่างไรแต่ผมว่าเพิ่มแน่ๆอย่างน้อย ห้าถึงสิบ แรงม้า นะครับโดยประมาณนะขั้นต่ำตีขั้นต่ำไว้ก่อนประมาณห้าแรงม้า นะครับสำหรับแรง boost แล้วก็ เหมือนเดิมครับฝั่งข้างในก็จะเป็น ปั๊มไฮดรอลิกเนาะแล้วก็ชุดไดสตาร์ทอยู่นี่ฝั่งหม้อน้ำอยู่นี่เช่นเดิมนะครับตามสไตล์รถเล็ก นะครับก็จะสลับฝั่งกันกับรถใหญ่เนาะ ท่านผู้ชมคราวนี้ก็จะมาดู นี่ครับเป็นกรองอากาศ สองลูกนะครับบนล่าง นะครับอ่าแล้วก็หม้อน้ำ นะครับสองตอนแผงแอร์นี่ครับนะคอยเออแผงคอยแอร์อยู่นี่แบตเตอรี่สองลูก นะครับอันนี้จะเป็น ชุดควบคุมกล่องไฟนะครับนะกล่อง อี ซี ยู จะอยู่ในนี้ นะครับแล้วก็สวิตช์เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมสวิตช์ตัดไฟ นะครับนะใน ช่วงที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็จะปิดเปิดจากตรงนี้ ประมาณนี้เลยท่านผู้ชม แล้วก็ช่วงล่างนะครับ ก็จะขยับขึ้นมานะครับ ค่อนข้างหนากว่าตัว หกสิบ นะครับ อ่า ขออภัยท่านผู้ชม เอ็กซ์ อี เจ็ดห้า จี นะครับ พูดผิดมาตลอดเลย ขออภัย ต้อง ต้อง ต้องขออภัยท่านผู้ชมเลยนะครับ จะเป็น เอ็กซ์ อี เจ็ดห้า จี นะครับ เจ็ดสิบห้า จี นะครับ นะ แล้วก็ดูจากไอตัวมอเตอร์ตัวเดินนะครับ roller ล่างเนี่ยห้าลูกนะครับ แล้วก็ roller น่าจะเป็น carrier นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น carrier หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ล้อนำชุดล้อนำนะครับ มีอันนี้มีการ์ดติดจากชุดเฟรมมาเลยเนาะ แล้วก็ระบบไฟ แอล อี ดี นะครับผม นี่ ใบดันขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับ กว้างขวางเลยนะ ขนาดของใบดันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง เมตรนะ ขนาดความกว้างของใบดันนะ ประมาณ สองจุดสอง เมตร แล้วก็ห้องโดยสารนะครับ กว้างขวางสะดวกสบาย อ่า แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะขึ้นไปเติมน้ำมันนะครับ กล่องเก็บอุปกรณ์อยู่ตรงนี้ แล้วก็เช็คตรวจเช็คอะไรต่างๆ ภายในด้านบนนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารนะครับ เมื่อกี้พอดี อ่า มีเจ้าหน้าที่มาเช็ดทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับ นะ ก็เนี่ยครับ แน่นนะ นะครับ confirm นะครับว่าซีลประตูนะครับ แน่นขึ้นกว่าเดิม แล้วก็งานนะครับ นะทำได้ดีขึ้นเรียบร้อยขึ้น แล้วก็งานประกอบเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นนะครับ เยอะเลยนะ แล้วก็อันนี้แผ่นรองนะครับ เนี่ยเอี่ยมๆอยู่ตรงนี้ ดูด้านบนไหมท่านผู้ชมไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่า เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ ขอวางตรงนี้ไว้ก่อน ดูก็คล้ายกันครับกับ อ่า เจ็ดห้า จี เนี่ยจะคล้ายกันกับ หกสิบ จี นะครับ นี่ครับเป็นกุญแจระบบกุญแจสตาร์ท แล้วก็ชุดแผงควบคุมต่างๆ หน้าจอนะครับ อ่า แอล ซี ดี นะครับ ขนาดกำลังพอดีเลยท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้เป็น control ของใบดันนะครับ ใบใบมีดดันดิน แล้วก็ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะนะครับ headroom เนี่ยเหลือระยะพอสมควรนะ จากประมาณศีรษะคนนั่งเนี่ยถึงตรงเนี้ยมีเหลือพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับ ว่าเวลาทดลองขับแล้วเราจะเป็นอย่างไร แล้วก็มีซันรูฟตรงนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นซันรูฟนะ แล้วก็ม่านรอบคันเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือช่องกระจกตรงที่วางเท้าเห็นไหมท่านผู้ชม มันเว้าลงไปนะครับ สามารถทำให้มองเห็นบริเวณช่วงล่างเนี่ยบริเวณเนี้ยถ้าสมมติท่านเป็นผู้ชมเนี่ยอ่า เป็นคนขับขี่นะครับท่านผู้ชมมาเป็นคนขับขี่ก็มุมมองก็จะประมาณนี้ครับนะมองลงไปด้านล่างนะราวๆนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับอ่ะคราวนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ทดลองขับแล้ว จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผม ไม่ได้แขวนที่ ห้อยคออะไรหรอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูกลัวฝนจะตกแล้วอีกท่านผู้ชม นะครับ โดยโดยประมาณนะ ประมาณนี้ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ทดลองขับทั้งสองรุ่นเลย ทั้ง เอ็ก อี เจ็ดห้า จี แล้วก็ นะครับ X เอ็ก อี หกศูนย์ จี นะครับ ตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอดูก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ตอนช่วงประมาณบ่ายๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้บริหารคณะผู้บริหาร จาก ประเทศจีนนะครับนะจะมา เปิดงานนะครับเป็นเกี่ยวกับงาน service ของ XCMG Thailand นะครับผม นี่ครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองขับ ทั้งตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ มาดูในคลิปถัดไปนะท่านผู้ชมว่าการขับจะเป็นเช่นไรอ่ะมาบอกราคาท้ายคลิปกันก่อน สำหรับ XCMG เอ็ก อี หกศูนย์ จี คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวท่านผู้ชมพอจะเดาออกไหมว่าอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ราคาค่าตัวของเขาเนี่ย หกตันนะท่านผู้ชมห้าตันกว่าหกตันนะครับ ดูรูปทรงแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์หวยชัยสี่สูบ สี่สิบเก้าจุดสาม แรงม้า ค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาท ฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชม หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นครับท่านผู้ชม ล้านสอง รถห้าตันกว่าท่านผู้ชมหกตันน่ะ แต่ราคาล้านสองอ่ะ เอาเปล่า ถ้าเอาติดต่อสนใจ XCMG นะ XCMG Thailand นะครับ ติดต่อเซลล์ใกล้บ้านได้เลยนะครับ มา เอ็ก อี หกศูนย์ จี แล้วท่านผู้ชมมาดูคันนี้ เอ็ก อี เจ็ดห้า จี ให้เดาราคาคันเมื่อกี้ ห้าตันกว่าหกตันอ่ะล้านสอง คันนี้ เจ็ดตันกว่าแปดตัน เออราคาเท่าไหร่ เดาสิครับติ๊กตอกติ๊กตอก ล้านห้าครับ <laughs> นะอยู่ที่ราวๆประมาณล้านห้าห้าถ้าจำไม่ผิดนะราคาราวๆนี้เลยครับไม่เกินนี้ แต่ได้รถ แปดตันครับรถเจ็ดตันครึ่งแปดตัน กับราคา ล้านกลางอ่ะท่านผู้ชมคิดดูว่ามันคุ้มค่าขนาดไหน นะครับกับการที่ ดีไซน์ใหม่ออกแบบใหม่มาตรฐานยังคงเดิม นะครับกับ XCMG เอ็ก อี เจ็ดห้า จี นะครับแล้วก็ นี่ครับนู่น ยืดบุ้งกีไป เสียดฟ้าเลยนะครับสำหรับไอ้สเปค บุ้งกีของเจ้า เอ็ก อี เจ็ดห้า จี นะครับ นู่นนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง ลูกบาศก์เมตรท่านผู้ชม นะครับมาพร้อมไฟ แอล อี ดี หนึ่งข้างจริงๆติดเพิ่มได้นะ ติดเพิ่มตรงนี้ได้นะให้เป็นสองข้างก็ได้นะครับ นะเนี่ยประมาณนี้ครับท่านผู้ชมอ๋อ ก็ สำหรับคลิปเจ้าสองรุ่นนะครับ ทั้ง XCMG XE หกสิบ จี นะครับ แล้วก็ XCMG XE เจ็ดสิบห้า จี นะครับ สเปค พร้อมราคาบอกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปรอดูตอนทดลองขับทีเดียวนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนทดลองขับ จะเป็นอย่างไร มารอชมกันครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ